สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 23 สิงหาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,633.57 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 17.75 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 1.10% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 76,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน การแพทย์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ค้าปลีก ธนาคาร และก็กลุ่มอสังหา และก็ไม่มีกลุ่มใดที่มีแรงขายอย่างมีนัยสำคัญ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Principal Capital ราคาหุ้นนั้นบวกขึ้นมาแรงมากถึง 25% ส่วน BH วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงเช่นกัน 10.03% หลังจากที่ทางด้านของกลต.นั้นก็มีการเปิดเผยว่าทางด้านของผู้บริหารของ Principal Capital นั้นมีการขายหุ้น BH ที่ถืออยู่ออกมาทั้งหมด ซึ่งก็คาดว่าน่าจะนำเงินในส่วนที่ได้จากการขายหุ้น BH ตรงนี้เอามาขยายโรงพยาบาลในส่วนของ Principal Capital กว่า 20 แห่ง ก็คาดว่าน่าจะเริ่มมีการขยายโรงพยาบาลกันในช่วงของปีหน้า ก็เลยเป็นปัจจัยหนุนทำให้ทั้งราคาหุ้น Principal Capital แล้วก็ BH วันนี้ปรับตัวกันขึ้นมาแรง ทางด้านของ WPH วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.98% หลังจากที่ผลประกอบการในครึ่งปีแรกนี้พลิกมามีกำไรได้ แล้วก็คาดว่าผลประกอบการในครึ่งปีหลังนั้นก็จะเติบโตได้ดี รับกับช่วงของไฮซีซั่น ทางด้านของ PR9 วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.09% หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 65 นี้กำไรเติบโตได้แรงกว่า 9 เท่า แล้วก็คาดว่าผลประกอบการในครึ่งปีหลังก็จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากช่วงของไฮซีซั่นเช่นกัน ทางด้านของลานนาวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.25% บ้านปูบวกขึ้นมา 4.32% แล้วก็ AGE บวกขึ้นมา 6.83% ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากราคาถ่านหินที่สูงสุดในรอบกว่า 10 ปี ทางด้านของ TFG วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.03% ก็คาดว่ารายได้แล้วก็กำไรในช่วงของไตรมาส 3 ปี 65 นี้น่าจะขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่ ซึ่งก็น่าจะส่งผลให้ครึ่งปีหลัง ผลประกอบการนั้นเติบโตอย่างโดดเด่น นอกจากนี้ก็ยังได้แรงหนุนมาจากทางด้านของราคาไก่ แล้วก็ราคาหมูที่เพิ่มสูงขึ้นช่วยหนุนมาจิ้นให้สูงกันขึ้นมา ทางด้านของ GFPT วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 6.64% ก็คาดว่ากำไรในช่วงของไตรมาส 3 ปี 65 นี้จะเติบโตได้ year on year ทางด้านของซิงเกอร์วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 4% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าผลการดำเนินงานในไตรมาส 3 ปี 65 นี้จะยังคงทำ new high ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการเตรียมที่จะนำทางด้านของบริษัท SGC เข้าตลาดหลักทรัพย์ในช่วงของไตรมาส 4 ปีนี้อีกด้วย ส่วนทางด้านของอิชิวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.17% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าครึ่งปีหลังนี้ผลการดำเนินงานนั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ก็ได้แรงหนุนมาจากตลาดอาเซียน แล้วก็มีการออกสินค้าใหม่ รวมทั้งต้นทุนก็เริ่มลดลงมาด้วย ทางด้านของ JTS วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 7.50% ซึ่งก็เป็นการฟื้นตัวกันขึ้นมาค่อนข้างแรง ถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าทางด้านของกลต.นั้นเตรียมที่จะตรวจสอบบริษัท ที่ทำธุรกิจขุดเหมืองคริปโตเคอเรนซี ซึ่งก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำราคาหุ้นกันขึ้นมาด้วยเช่นกัน ทางด้านของ BA วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.85% หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 65 นั้นขาดทุนลดน้อยลงไป แล้วก็คาดว่าไตรมาส 3 ปี 65 นั้นมีโอกาสที่จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของ Insure วันนี้ราคาหุ้นยังคงปรับขึ้นมาแรง บวกขึ้นมาอีก 24.26% หลังจากที่มีการรับโอนพอร์ต Non Covid ของอาคเนย์ประกันภัย และก็ไทยประกันภัยเข้ามา ซึ่งก็จะช่วยหนุนกำไรของ Insure นั้นให้ปรับตัวเพิ่มกันขึ้นได้อย่างก้าวกระโดด ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ STA ราคาหุ้นติดลบไป 5.38% เพราะว่าวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 1 บาท ขณะที่ราคาหุ้นนั้นปรับลดลงไปบาท 20 สตางค์ ทางด้านของ STGT วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 5.73% โดยวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 50 สตางค์ แต่ว่าทางด้านของราคาหุ้นวันนี้ติดลบลงไป 90 สตางค์ ส่วนทางด้านของศุภาลัยวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.45% เพราะขึ้นเครื่องหมาย XD เช่นกันที่ 70 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งราคาหุ้นวันนี้ก็ลงไป 70 สตางค์เท่ากัน และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ